เพลงนี้ของรุ่นพี่เราค่ะ พี่บี้
กลัวดิกลัวดิ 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 กลัวดิกลัวดิพอสักนิดฉันอะไรกันฉันสู้ฉันสู้ตั้งหาก โอ้ ห่วงและเธอนั่นและเดี๋ยวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาแล้วจะรับมือไม่ทันไม่ทัน ก็กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว แต่อย่าถอยไปสักก่อนเดี๋ยวรู้กัน
จะเข้าไป
คุยซะให้เข็ดเปิดอกแบบไม่มีหมกเม็ด
ขออีกนิด
ชิคกี้ชิคกี้
เอาเคล็ดเห็นเธอกำลังน่ารักเลยไม่อยากขัดจังหวะนักให้เธอน่ารักเสร็จก่อนจะไปทักตอนเธอพา
วู้ จะสั่นอะไรกันสั่นสู้สั่นสู้ตั้งหาก
ห่วงแต่เธอนั่นละเดียวถูกฉัน
บอกรัก ขึ้นมาแล้วจะรับมือไม่ทันไม่ทัน ก็กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว แต่อย่าถอยไปสักก่อนเดี๋ยวรู้กัน
โอ้ ทั้งสามคนนี้